เจ็ดสิบห้า หนึ่ง บุคคลผู้มีสติตั้งมั่นเป็นไฉน ในข้อนั้น สติเป็นไฉน ความระลึกได้ ความตามระลึกได้ ความหวนระลึกได้ ความระลึกได้ สภาพที่ระลึกได้ ความทรงจำได้ ความไม่หลงไหล ความไม่ฟั่นเฟือน สตินทรีย์ สติพละ สัมมาสติอันใด นี้เรียกว่า สติ บุคคลผู้ประกอบด้วยสตินี้ ชื่อว่า ผู้มีสติตั้งมั่น สอง บุคคลผู้มีสัมปชัญญะ เป็นไฉน ในข้อนั้น สัมปชัญญะ เป็นไฉน ความรอบรู้ ความรู้ชัด ความเลือกเฟ้น ความเลือกสรร ความวิจัยธรรม ความกำหนดหมาย ความเข้าไปกำหนด ความเข้าไปกำหนดเฉพาะ ความรู้ ความฉลาด ความรู้ละเอียด ความรู้แจ่มแจ้ง ความค้นคิด ความใคร่ครวญ ความรู้กว้างขวาง ความรู้เฉียบขาด ความรู้นำทาง ความเห็นแจ้ง ความรู้ทั่วพร้อม ปัญญาเหมือนประตัก ความรอบรู้ ปัญญินทรีย์ กำลังคือปัญญา ปัญญาเหมือนสัตรา ปัญญาเหมือนปราสาท ความสว่างคือปัญญา แสงสว่างคือปัญญา ปัญญาเหมือนประทีป ปัญญาเหมือนดวงแก้ว ความไม่หลง ความวิจัยธรรม สัมมาทิฏฐิอันใด นี้เรียกว่า สัมปชัญญะ บุคคลผู้ประกอบด้วยสัมปชัญญะนี้ชื่อว่า ผู้มีสัมปชัญญะ